สวัสดีครับ เราจะไปทำบุญที่วัดกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าวัดที่กัมพูชาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เทศกาลนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเทศกาลวันสารทเดือน10นะครับ คนเยอะมาก
วิวายันโตสัพพะโรโควินัสโตมาเตภวัตวันตรายโยโสขีดิคายุโกภวะอภิวาเดนเสเลสาในจังวัฏปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
สาธุ สาธุ
โยวิวายันโตสัพพะโรโควินัสโตมาเตภวัตวันตรายโยโสขีดิคายุโกภวะอภิวา
นกเมตตา
วันนี้อากาศดีนะครับฝนตก เดินกลางฝนวัด
ฝนตก ผมเปียกเลย
ผมเปียกเลย
เปียกไม่ใช่เพราะฝนนะเพราะเหงื่อ
เปียกเหงื่อครับ เปียกเหงื่อ วัด
ไม่จะต้องผ้าถุงมานะเนี่ย
ใช่ตอนแรกก็ว่าจะนุ่งผ้าถุงแต่ว่าเอ้ยเอาสบายเราแบบเดิน
นี่ครับวัดบัวตูมนะฮะ
สบายกว่า นี่เลย
อ๋อเพื่อนไปกรุงเทพทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนให้เห็นมาประชุมอยู่
มามา
นี่ก็ไม่รู้ เฮ้ยทำงานที่ไหน
นี่อันนี้เราเข้าแบบ เลยอะ แต่ไม่รู้หน้าผาผาอะไร
อันเหรอ
ไม่ใช่ อะใช่เหรอ
ฝนก็ตกนะครับวันนี้นะครับ นี่มีงานอะไรก็ไม่รู้ เราก็เดินมาดู ฟ้าก็แลบ นะครับ ก็เจอเราก็ทำบุญกันเรียบร้อยนะครับ ในวันสารทเดือน10ของคนกัมพูชานะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ